เฮ้ยเมาส์เฮ้ย ไอ้ เมาส์แบตหมด กูทำไงเนี่ย ไอ้สัตว์แป๊บนึง ไอ้ เฮ้ย แม่ระยำแล้วอีกที
Dust
ตัวแทงอาบิน
Root, hello, Root.
กูว่าแตกแน่เลยว่ะช็อตนี้ มาแล้ว
Root, are you dumb? Are you?
เอ้ยจะดำจะขาวแล้วมันทำไม
<laughs> Dota 2. Okay, good, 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 good.
เอาระหว่างดูดีนคอมโบมาจะฟักเกอร์ นี่ไงสัตว์แล้วมึงไม่เล่นโอดีเหรอเย็ดแม่ กูถามจริง แล้วมึงไม่เล่นโอดีเหรอถ้ามึงจะเอาแบบเนี้ย มันก็เห็นหมีติดเสาเวลากูถามแค่นี้แหละ หมีขึ้นเสาไม่ได้เหี้ยอะไรนี่ กูดิหมีมันขึ้นเสาไม่ได้วะ กูดิ
คือตัวเองนะไอ้เหี้ย
แล้วกูไป แล้วกูมั่นใจตัวเองไง ดูกู เหี้ย กูถึงบ้านแล้วเพื่อนแต่ไม่มีกู เหยียดแม่ กูไม่ตายอะเด็ กูรอด
ว้าวกับทันเหรอ
ว้าวกับทันอะเดี๋ยวเมื่อกี้ ยิงยังไงของมึง อะไรนะ
สุดยอด วาร์ปกลับมาทันได้เหรอ
วาร์ปกลับทันเมื่อกี้ไอดีนมันไม่ยอมแจ็คเกิล
ต้นรถเป็นอะไรอะ
เชี่ย
เบกกิ้งบาร์นะเอกมันจะขาดตูดยังไงครับ
ด้วย ขาดตูดได้จากเขาว่าโกเลมเหรอโกเลมกับกอยอ่ะ
ลอยไม่ได้ลอยไม่ได้เดี๋ยวมันต้องขึ้นกันฟ้า
มันจะดูดแล้วเนี่ยมันจะดูดแล้วเนี่ย
โอ้ย กูถามจริงกูดูดไก่หรือดูดอะไรวะเนี่ย แต่กูหุงข้าวแป๊บ ไก่เต็มเลยว่ะ ไม่ได้ว่ะเพื่อน ถามกันก็ได้นะผมไม่ได้เสียเปรียบ ฮัลโหลครับผม
ค่ะชาติดต่อจากฝ่ายดูแลคนขับไลน์แมนลงไหมนะคะ
ครับผม
ค่ะเรียนสายอยู่กับคุณเต้ยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผมเองครับ
ค่ะพอดีจะแจ้งมาค่ะเรื่องออเดอร์ค่ะ
ครับผม
ลงท้ายด้วย1868นะคะ
ครับผม
ข้าวมันไก่สิงคโปร์ by เชฟ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะพอดีว่าพี่คนขับติดฝนไม่สามารถเข้าไปรับออเดอร์แล้วก็
ติดเหรอครับติดฝนอีกแล้วครับ
ขออนุญาตเป็นการยกเลิกออเดอร์ก่อน
อ๋อได้ครับได้ครับ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะเราขออนุญาตเป็นการยกเลิกแล้วก็ส่งชดเชยเป็นคูปอง35 บาท1ใบให้นะคะลูกค้า
โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะหากลูกค้าต้องการออเดอร์อยู่ค่ะสามารถทำรายการเข้ามาอีกครั้งจะมีพี่คนขับกดรับงานนะคะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
คูปองจะส่งให้ภายใน 24 ชั่วโมงตรงคูปองแอป
อ๋อครับครับครับ
แอปพลิเคชัน LINE MAN นะคะลูกค้าสามารถใช้ภายใต้ user เดิมได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะมีข้อมูลด้านอื่นสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ
ที่ใช้บริการ LINE MAN วงในสวัสดีค่ะ
ไอ้เต้ยมันคุยกับผู้หญิงไอ้สัตว์
มึงฟังกูนะเว้ย มันโทรมาหากูเป็นสายที่3แล้ว สายแรกมันบอกขอยกเลิกออเดอร์สายที่2มันบอกพี่ไลน์แมนบอกว่าจะมาส่งให้สายที่3มันยกเลิกกูอีกแล้วมึงว่า
สอบถามหน่อยครับขอ
มันเล่นกับหัวใจกูมากไปเปล่าวะมันเล่นกับหัวใจกูมากไปเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยผู้หญิงโอ้มึงโดนแน่แค่นั้นน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงฮอตเกินช่วงเนี้ย
มันโทรหากู3สายแล้วอะ
ไอ้เหี้ยมึงฮอตเกินฮอตจัดอะ
กูเศร้าสัตว์อะเพื่อน
เหี้ยพ่อคุณแผนเมืองสตูล
โอ้
ผู้หญิงโทรมาง้อ3สายทำเป็นไม่รับ
ก็ฟังเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ แต่กูขอเลยอย่ามีสายที่4นะกูขอร้อง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะขอโทษถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ถ้าสายที่4มาเดี๋ยวกูลง stream แล้วกูไปซื้อเองอะร้านตรงนั้นอะ ไม่ได้ยากที่เวน มีทิงเกอร์แต่เราขึ้นบ้านได้ ทำไงดีวะ
นมเปรี้ยวเพราะมีจุลินทรีย์
โอ้ยพี่เดอะไทยแลนด์ว่ะพูดถึงประเทศไทยว่ะ ไอ้เหี้ยกูแม่งคนไทยอะดิ เหี้ยแม่พูดถึงประเทศไทยก็จัดให้เลยดิ ไอ้เหี้ยกูสับห้า พูดดีๆไม่เอา อยากจะต้อง เราก็กดเมดูซ่าเอ้ยกดบาซิเกอร์มาเล่นไรสัตว์
มาสว่างปะเดี๋ยวกูเล่นออก
อ่ะเดี๋ยวอ่ะมาเดี๋ยว
ใช่เหรอ เล่นไปด้วยแหละ
มาดิอ่ะเกมแรกเฮ้ยดิน ของไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยขายไม่ได้
ไม่ต้องสลับเลยสลับกลับไปสัตว์สลับ ไอ้ดินสลับไอ้สัตว์กูขายไม่ทัน กูขายไม่ทัน ดูกูปาหอกดิเฮียแล้วเบนกูไอสัตว์กูรัดช็อต อุ้ย
ไม่ตาย
ตาย
ตายละ
ไปเลยไปเลยเดินไปเดินไป กูดูกูเอ้า ได้
ตายเหรอ
ตาย
ไอ้เต้ย
กูอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเต้ยมึงทำอะไร
ไหวตายได้กดผิดเพื่อน
มาออก
ไอ้ดีมอะไรปะ กูวิ่งไม่ได้ เฮ้ย กูหยิบไหวสัตว์
Oh my god, what the
เจอเสียงมันแบบนี้พ่อตาย มึงเก็บไปครอบพ่อนะไอ้สัตว์ตอนตายอ่ะ เย็ดแม่การ60 เปอร์อะพี่องเล่นสายเลยกิวหนึ่งเลยพี่
ไม่ต้องสอนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แล้วถามเล่นไง มานี่
กูไม่ได้ถามเลยกูบอกว่า
โอ้
ไอเต้ยไม่ต้องมาเล่นกับกูนะหลังจากนี้ฟังกูไอเต้ยยัดแม่ไปเล่นคนเดียวเลยใส่ไปเล่นน้องเอกมึงนู่นไอ้เหี้ยยัดแม่กูเล่นคนเดียวพอ sub กูไม่ถึง1,000กูจะแบนพวกมึงทั้งช่องตลอดเวลาเลยในตอนที่กู stream จะไม่มีใครได้พิมพ์ทั้งนั้นถ้าไม่มี sub ไอสัตว์กูกดแบนเลย กูให้โอกาสมึงแค่เดือนเดียวเท่านั้นถ้า sub กูไม่ถึง1,000นะไอสัตว์